และก็นะครับ นะวันนี้นะฮะใกล้จะถึงช่วงของพิธีการนะในช่วงของการเปิดนะครับนะกับงานผลไม้หวานด่านศรีสุขนะฮะวันที่ 4 จนถึงวันที่ 6 สิงหา 2567 นะอ่างเก็บน้ำห้วยทอนตอนบนนั่นเองนะครับนะฮะ ขอต้อนรับด้วยฮะทุกท่านเข้าสู่งานผลไม้หวานด่านศรีสุขนะครับสำหรับวันนี้นะเป็นกิจกรรมวันแรกของเรานะครับ เราก็จะมีกิจกรรมมากมายหลากหลายนะที่จะมาต้อนรับนะครับทุกๆคน
ค่ะ
นะฮะ
วันนี้นะคะ
ครับผม
เราสองคนนะคะ รับหน้าที่พิธีกร
ครับผม
วันแรกวันที่
วันแรกใช่
4 และ 5 และก็ 6 ค่ะ ซึ่งวันนี้เป็นการเปิดงานวันแรก
ใช่ครับ
เราก็ได้รับเกียรติจากผู้ใหญ่นะคะ
ครับผม
พ่อเมืองโพตากของเรานะคะ ท่านกฤษดาโพชัยนะคะ
ครับผม
นายอำเภอโพตากท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้นะคะ
ครับผมแน่เดี๋ยว
ในช่วงนี้ก็ขอแนะนำก่อนนะคะว่า ทีมงานบริหารนะคะ อยากให้ทีมงานบริหารได้ มายืนด้านหน้านะคะ เพราะว่า
อย่างนั้นขอเชิญเลยนะฮะขอเชิญทีมงานบริหารขององค์การบริหารส่วนตำบลด่านศรีสุขนะครับ
ค่ะ เรียนเชิญเลยนะคะ ทีมงานบริหารทั้งหมดเลยนะคะ ด้านหน้าเวทีเลยนะคะ
ขอเชิญทุกท่านเลยนะครับขอเชิญทุกท่าน
กับทีมบริหารองค์การบริหารส่วนตำบลด่านศรีสุขด้วยค่ะ
นะฮะ มา
มาทุกคนเลยนะคะสอบตทุกประธานสภาด้วยทั้งหมดเลยนะคะ
ด้วยความเข้มแข็งด้วยความเข้มแข็งนะครับ
แต่ว่ามองไปแล้วมืดจังเลยไฟ เราสองคนอ๋อเปิดแล้วแม่
เปิดละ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 นะฮะ
ขอไฟก็เลยมีไฟแล้วนะคะมาทุกคนเลยนะคะ
ขอไป ครับผมเชิญเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะก็
ก่อนที่เราจะเรียนเชิญท่านประธานนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการนะคะ แล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ครับผม ครับผม นะฮะก็สำหรับกิจกรรมวันนี้นะฮะก็ได้เกียรติจากท่านประธานของเรานะฮะมาในการเปิดงานในครั้งนี้นะฮะ
เข้าแถวค่ะเข้าแถวให้หันหน้ามาทางประธานนะคะ
เดี๋ยวเราขออนุญาตครับผม
แต่พลังสามัคคีของเรานะคะ ก็ ทุกหมู่บ้านเห็นหมดเลยนะคะสอบตทุกหมู่บ้านเลยวันนี้นะคะ
ครับผม
ก็รู้สึก ภูมิใจนะคะที่
ครับผม
วันนี้ตำบลด่านศรีสุขของเรานะคะ จัดงานยิ่งใหญ่เป็นครั้งที่7แล้วนะคะ
ครับผมนะครั้งที่ 7
ค่ะในโอกาสนี้นะคะ ให้ขอกราบเรียนเชิญนะคะ ท่านกฤษดาโพชัยนะคะนายอำเภอโพธิ์ตากประธานในพิธี พร้อมกำนันผู้ใหญ่บ้านหัวหน้าส่วนราชการได้ขึ้นบนเวทีเพื่อรับคำกล่าวรายงานขอเรียนเชิญค่ะ
ครับ
ขึ้นมาหน่อยนะคะ มาตรงกลางค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านประธานในพิธีของเราด้วยค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะเรียนเชิญท่าน ประจำแท่นเพื่อรับคำกล่าวรายงานนะคะทีมงานข้างหลังเลยนะคะ เดี๋ยวให้พร้อมก่อนนะคะ ในโอกาสนี้นะคะเรียนเชิญท่าน พุทธจักรอุปมาศนายกองค์การบริหารส่วนตำบลด่านศรีสุขได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีขอเรียนเชิญค่ะ
ครับเรียนท่าน นายอำเภอนะครับท่านกฤษดาโพชัยนายอำเภอโพธิ์ตากนะครับหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ พนักงานและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับตลอดจนผู้นำชุมชนทุกท่านนะครับ ตำบลด่านศรีสุขนะครับเป็นพื้นที่ของเขตป่าเสน่ห์ทางเท้าแก้งไก่นะครับเป็นแหล่งต้นน้ำของจังหวัดหนองคายและจังหวัดอุดรธานีนะครับ ประชาชนส่วนใหญ่ในชุมชนนะครับก็ประกอบอาชีพการเกษตรนะครับทำให้ มีสินค้าการเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็น เงาะ สับปะรดลำไยและทุเรียน ซึ่งปลูกอยู่ในพื้นที่อ่างเก็บน้ำห้วยทอนตอนบน องค์การบริหารส่วนตำบลด่านศรีสุขได้ตระหนักถึงความสำคัญของการส่งเสริมชุมชน ให้มีความเข้มแข็ง มีศักยภาพในการพัฒนาทั้งทางด้านเศรษฐกิจประชาชนตลอดจนชุมชนนะครับใน ตำบลด่านศรีสุข 2567 เพื่อเป็นการส่งเสริมพัฒนาการเกษตร วิสาหกิจชุมชนผู้ประกอบการ และประชาชนให้มีรายได้ และกระจายรายได้สู่ชุมชนในตำบลด่านศรีสุข ส่งเสริมอาชีพเกษตรกร ยกระดับการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงนิเวศเกษตร มีความ ทำให้ คนในชุมชนสร้างการตระหนักรู้คุณค่า มีความรู้สึกเป็นเจ้าของในทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วมกิจกรรมดังนี้ 1. กิจกรรมส่งเสริมช่องทางการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ ทางการเกษตร หรือสินค้าชุมชน 2. การจัดนิทรรศการของดีตำบลด่านศรีสุขการออกร้านสินค้าทางการเกษตรและการจำหน่ายสินค้าทางการเกษตรสินค้าโอท็อป 3. กิจกรรมล่องเรือชมเกาะกินเงาะลำไย 4. ส่งเสริมให้ ชุมชนมีความเข้มแข็งเพื่อส่งเสริมให้ชุมชนมีส่วนร่วม ก็คือแข่งขันส้มตำผลไม้ กิจกรรมแข่งขันการกินเงาะ กิจกรรมประกวดร้องเพลงการประกวดผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรมี3ประเภทคือเงาะสับปะรดและลำไย กิจกรรมการแสดงของโรงเรียนในพื้นที่ตำบลด่านศรีสุข กิจกรรมการแสดงจากกลุ่ม ท่องเที่ยวด่านศรีสุขนะครับ ผลที่คาดว่าจะได้รับจากการดำเนินโครงการ คือประชาชนตำบลด่านศรีสุขได้อยู่ดีกินดี สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ในโอกาสนี้นะครับผมขอเรียนเชิญท่านกฤษดาโพชัยนะครับนายอำเภอโพธิ์ตากกล่าวเปิดงานครับ
ท่าน จัด นายกองค์การบริหารส่วนตำบลด่านศรีสุข ผู้แทนส่วนราชการ ผู้บริหาร ขององค์การบริหารส่วนตำบลด่านศรีสุขทุกท่านนะฮะท่านกำนัน ผู้ใหญ่บ้านผู้นำท้องที่ท้องถิ่น แขกผู้มีเกียรติ แล้วก็พี่น้องที่มาร่วมกิจกรรมทุกท่านครับ ผมกฤษดาโพชัยนะครับนายอำเภอโพธิ์ตากรู้สึกยินดีเป็นเกียรติและก็เต็มใจอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาเป็นประธานใน การเปิดโครงการผลไม้หวานด่านศรีสุข ประจำปีประมาณ พุทธศักราช 2567 ในวันนี้ ทราบว่าจัดติดต่อมาจนเป็นครั้งที่ 7 แล้วนะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง จาก การกล่าวรายงานของท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลด่านศรีสุขก็ รู้สึกชื่นชมและยินดีที่ท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลด่านศรีสุขพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และก็ทีมงานทุกท่านนะได้ให้ความสำคัญและใส่ใจความเป็นอยู่ของเกษตรกรในพื้นที่ตำบลด่านศรีสุข และเห็นถึงความตั้งใจที่จะยกระดับคุณภาพ ชีวิตของพี่น้องเกษตรกรโดยได้จัดกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้ เกษตรกร และกลุ่มเกษตรกรชาวสวนผลไม้ในพื้นที่ได้จัดแสดง สินค้าหรือการจำหน่ายผลไม้ที่เพาะปลูกในพื้นที่ นะครับและก็เป็นช่องทางสำคัญที่จะเชื่อมโยงการตลาด เกษตรกรไปสู่ผู้บริโภคโดยตรง ตลอดจนสามารถเพิ่มพูนมูลค่าสินค้าอันจะเป็นแนวทางเพิ่ม รายได้ให้กับพี่น้องและก็เป็นขวัญกำลังใจให้แก่เกษตรกร ชาวผลไม้ที่จะ มี กำลังใจที่จะผลิตผลไม้ที่ดีที่มีคุณภาพนะครับ นอกจากจะช่วยเหลือเกษตรกรแล้วก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยนำจุดเด่นของพื้นที่ตำบลด่านศรีสุขออกมานำเสนอสร้างสรรค์ให้เกิด ทุกท่านนะครับอย่างแรกคือมีความสมัครสมานของผู้นำ ท้องถิ่นท้องที่และก็ทุกภาคส่วนนะครับถ้าไม่สมัครสมานสามัคคีกันคงไม่จัดงาน ยิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้ นะครับอย่างที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของ การได้แสดงออกถึงเรื่องจุดเด่นของเรานะครับในเรื่องของการเป็นเมืองที่มีผลไม้ที่มีรสชาติดี นะครับก็ตามชื่องาน ผลไม้หวานด่านศรีสุขนะก็เป็นการประชาสัมพันธ์อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็ กิจกรรมหลายๆกิจกรรมนะครับ มันมีเรื่องของความสนุกสนานแล้วก็อยากจะบอกว่า ก็เป็นเรื่องของการผ่อนคลายจากการเก็บเกี่ยวพืชผลทางการเกษตรหรือผลผลิตได้มาพบปะกันได้มาจับจ่ายใช้สอยแล้วก็สร้างความบันเทิงและเป็นความสนุกสนาน อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ดีในชุมชนนะครับก็ถือว่ามีเป็นความ คลายเครียดคลายกังวลจากหน้าที่การงานนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของตำบลด่านศรีสุขนะครับในงานนี้ สุดท้ายนี้นะครับก็ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งทั้งหลายนะครับดลบันดาลให้ทุกท่านที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับพร้อมทั้งครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีพละ กำลังร่วมกันดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติที่อยู่ให้เกิดความยั่งยืน แล้วก็เพื่อเป็นการ รักษาแหล่งประกอบอาชีพให้ยาวนานนะครับร่วมกันเป็นพลัง สำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนของประเทศชาติต่อไปนะ ก็นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนะพี่น้อง <laughs> นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน เดินแกว่งแขนก็ขอให้ได้เงินล้านนะครับ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นสมควรแล้ว ขอร่วมกับทุกท่านนะครับ เปิดโครงการผลไม้หวานด่านศรีสุขประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะก็เปิดงานปีนี้ไม่มีพลุเลย
กับงานผลไม้หวานด่านศรีสุขนะครับ
ด่านศรีสุขครั้งที่ 7ค่ะ
ครับผม
อยากจะให้ยกอันนี้ออกจะให้ทีมงานมาขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณ